สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับมีเลข 20 มีดาวเสาร์มีตัวน้องใส่เสื้อสีชมพูแบบนี้นะครับก็ เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจาก น้องซัทจังสวิชยาขจรรุ่งศิลป์สมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง BNK48 ผู้ที่ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผม ตามวง ทั้ง BNK48 ทั้ง CGM48 รวมแล้วก็คือ 48 Group Thailand อยู่ในทุกวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่า ถ้าไม่มีน้องเนี่ยผมก็คงไม่ได้เข้ามาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในจักรวาลนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะต้องทำคลิปให้น้องอยู่เรื่อยๆแน่นอนนะครับไม่ต้องมาบอกว่าทำไมเขียนถึงซัทจังบ่อยครั้งทำคลิปถึงซัทจังบ่อยมากก็จังอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะ น้องมีความสำคัญกับผมมากๆจริงๆนะครับอ่ะ วันนี้เรื่องที่จะมาพูดกันก็เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ ที่ผ่านมานะครับสุดสัปดาห์หรือเปล่าไม่แน่ใจคือไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยแหละนะครับที่น้องได้มีโอกาสไปร่วมงานใหญ่งานหนึ่งนะเหมือนเป็นงาน เทศกาลการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้แหละนะครับ ผมก็จำชื่อแบบเต็มๆไม่ได้นะถ้าใครติดตามก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่า เป็นงานอะไร ก็ต้องบอกว่างานนี้ สำคัญมากๆจริงๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในงานเนี่ย ผมว่า ถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องซัทจัง ก็คงรู้สึกแบบอิ่มเอมหัวใจตามน้องไปด้วยนะครับเพราะว่าในงานนี้เนี่ย น้อง เขาเรียกว่าไม่ได้แค่ไปทำงานเฉยๆแต่น้องได้ทำงานร่วมกับศิลปินที่น้องชื่นชอบนะครับก็คือ พี่ออฟพี่กันนะครับเราเรียกตามน้องนะน้องเรียกพี่เราก็เรียกพี่ตามนะครับก็ ใครที่ตามซัทจังมาก็น่าจะทราบกันดีแล้วว่าซัทจังแอบปลื้มพี่สองคนนี้มากๆนะครับปลื้มแบบฝุดๆที่สุดในจักรยานไม่ใช่ในจักรวาลนะครับก็ ผมก็ทราบมาพักหนึ่งแล้วล่ะแล้วก็ เห็นน้องแบบ ไปตามหวีดพี่ๆเขาบ่อยๆช่วงเวลาที่แบบอ่ะน้อง พักจากงานคือเขาเรียกว่าเสร็จจากภารกิจจากงานแล้วเป็นชีวิตส่วนตัวของน้องอ่ะน้องก็ใช้ชีวิตเป็นเหมือน เด็กวัยรุ่นเด็กสาวคนหนึ่งที่ ไปตามดูคอนเสิร์ตตามดูงานอีเวนต์ต่างๆที่เกี่ยวกับ ศิลปินที่น้องชอบนะครับมันก็คงไม่ต่างอะไรกับ เราที่ เสร็จจากภารกิจจากงานจากอะไรแล้วเนี่ย เราก็ตามไป หวีดน้องๆ BNK48 CGM48 กันมันก็อารมณ์ประมาณนั้นนะครับคล้ายๆกัน นะครับ ซึ่ง ออฟกับกันเนี่ยผมอาจจะไม่ได้รู้จักดีพอนะเพราะวัยผมมันคนละเจนกันแหละแต่ผมก็เข้าใจแหละว่ามันก็คงจะประมาณ ผมที่แบบตอนสมัยวัยรุ่นก็ตามหวีดพี่เต๋าพี่มอสพี่หนุ่มสอนรามอะไรอย่างเงี้ยคงอารมณ์ประมาณนั้นเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ ในงานเนี้ย ตอนที่อันนี้จากไลฟ์ของน้องนะครับน้อง ตอนที่ แคปเชอร์ชิฮินินและ ติดต่อน้องมาเนี่ยบอกว่าอยากไปงานนี้ไหมน้องก็รับ งานนะครับซึ่งน้องชอบดูอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นอยู่แล้วล่ะโดยที่ น้องไม่รู้มาก่อนเลยว่า <laughs> ไปแล้วจะได้เจอ คนที่น้องชอบศิลปินที่น้องชอบทั้งสองคนนะครับ อ่ะนั่นคือ เรื่องแรกที่แบบว้าวนะครับแล้วก็อ่ะพอไปถึงงานแล้วนะ ไม่ใช่ไปถึงงานเราก็คงมีรายละเอียดออกมาแล้วล่ะว่าไงน้องก็รู้สึกว่าอุ้ยว้าว ว้าวเลยนะครับว่าแบบพอที่ผ่านมาน้องบอกว่า งานมันไม่ตรงกันนะ นะครับก็เลยแบบไม่ได้เจอกันอะไรอาจบางทีแบบ งานคนละที่อะไรมันก็เลยแบบไม่ได้เจอกันคราวนี้คือแบบ ได้ร่วมงานงานเดียวกันเลย นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ว้าวไปกว่านั้น ว้าวที่สองก็คือ ช่วงจังหวะที่แบบนั่งรอกิจกรรมบนเวทีอะไรประมาณนี้เขาก็จะเซตที่นั่งไว้สรุปก็คือ ศิลปินสองคนที่น้องชอบก็มานั่งอยู่ตรงหน้าน้องเลยนะครับ ซึ่งโอ้โห เป็นผมผมก็ฟินนะสมมุติแบบ ผมไปงานอะไรสักอย่างแล้วอยู่ๆน้องที่ผมคามิหรือโอชิมานั่งอยู่แบบเก้าอี้แถวหน้าอะไรผมเงี้ยผมก็คงฟินมากๆเลย นะครับคือโอ้เราเข้าใจอารมณ์น้องเลยแหละนะครับว่าน้องรู้สึกยังไง นะครับแล้วก็ สิ่งที่แบบรู้สึกดีเลยก็คือ น้องวางตัวดีมากๆกับงานเนี้ยอ่ะคือ เรารู้ว่าน้อง ชอบ ศิลปิน ชอบ พี่สองคนนี้มากๆใช่ไหมครับแต่พอร่วมงานถึงเวลาร่วมงานจริงๆอ่ะ น้องคืองานเป็นงานอ่ะมันคืองานที่น้องรับมาในฐานะ ตัวแทนของวง BNK48 น้องก็คือทำงานจริงๆอ่ะไม่ได้แบบหวีดจน เกินหน้าเกินตาคือเท่าที่เห็นจากคลิปจากอะไรอ่ะดูน้องแบบวางตัว ดีจริงๆอ่ะไม่ได้ไม่หลุดออกจาก บทบาทของ member วง BNK48 อ่ะแล้วก็ เวลาพี่เขาหันมาถามมาคุย กับน้องเนี่ย น้องก็วางตัวดีแล้วก็คอยแนะนำว่าแต่ละคนอยู่รุ่นไหนอะไรไงซึ่งเป็นแบบหน้าที่ของพี่รุ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเนี่ยความเป็นผู้นำของน้อง สูงมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็ เรื่องที่ฟินที่สุดที่ผมว่าแบบแฟนคลับน้องซัทจังรวมถึงน้องด้วยน่าจะฟินมากๆเลยก็คือ บนเวทีที่พี่สองคนนี้เขาขึ้นไป พูดแล้วเขาฝากผลงานอ่ะ เขาก็หยอดทิ้งท้ายมาด้วยว่าฝาก ซัทจังติดตามด้วยนะอะไรประมาณเนี้ยนะครับซึ่ง พูดชื่อเลยอ่ะ พูดชื่อเลยพูดชื่อน้องมาเลยซึ่งโอ้โหเรา ผม happy มากๆอ่ะน้องก็คง happy อ่ะคือแบบโอ้ศิลปินระดับชื่อดังพูดชื่อน้องบนเวทีฝากช่วยฝากผมพี่ฝากด้วยนะอะไรประมาณเนี้ย นะครับคือ โอ้เราดีใจอ่ะที่แบบ ศิลปินข้างนอกเขาให้เกียรติน้องมากๆให้เกียรติน้องจริงๆซึ่ง โอ้โห happy จริงๆนะครับแล้วก็ สิ่งที่ตามมาจากนั้นก็คือแฟนคลับของ ศิลปินสองคนเนี้ยสองท่านเนี่ย เขาก็เอ็นดูน้องซัทจัง เช่นกันนะครับเอ็นดูว่าแบบ คนที่ฉันชอบ ให้เกียรติน้องคนนี้น้องคนนี้ชอบศิลปินของฉันเขาก็เอ็นดูแล้วก็ เท่าที่ฟังจากคำบอกเล่ามาคือเขาแบบ เขาเอ็นดูน้องซัทจังมากๆจริงๆคือ โอ้รู้สึกดีอ่ะคือผมไม่ได้ไปงานเนี้ยเพราะว่าผมไข้หวัดใหญ่มันยังไม่หายดีนะตอนนั้นตอนนี้ก็ <laughs> ยัง อ่อนๆอยู่แต่แบบมันหายดีแล้วล่ะเพราะว่านั่นแหละแต่ว่าผมรู้สึกว่า รู้สึกดีว่าแบบ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจะ7 ปีแล้วที่น้อง ซัทจังเป็น ศิลปินของวง BNK48 เป็นไอดอลของวง BNK48 ผมสัมผัสได้เลยว่าน้องเป็นคนที่ทำสิ่งดีๆเยอะแยะมากมายให้แก่วงให้แก่ทุกคนจริงๆน้องไม่เคยทำผิดกฎระเบียบของวง น้อง เป็น ขยันเขาเรียกว่าขยันมุ่งมั่นมานะอดทน น้อง ช่วยเหลือทุกคนเป็นอย่างดี น้อง ไม่รู้ว่าผมว่าน้องคือไอดอลแบบ 48 กรุ๊ปทุกระเบียบนิ้วแล้ว คือน้องเป็นเด็กดีมากๆแล้วไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงหลังๆมันก็จะมีอะไรที่ อย่างว่ากับชีวิตน้องพอสมควรว่า ทำไมน้องถึงไม่ได้รับโอกาส ดีๆ อะไรเข้ามากับสิ่งที่น้องทำให้ไปเท่าที่ควร แล้วก็ <coughs> ผมมาแฟนคลับน้องผมก็น้อยใจ Official น้อยใจ หลายๆคนนะว่าทำไม คุณไม่ให้เกียรติน้องผมเท่าไหร่ทั้งที่น้องเป็นเด็กดีๆเด็กดีทำดีมาตลอด ซึ่ง วันเนี้ย สิ่งดีๆที่น้องทำอ่ะมันส่งผลและ มันมาในรูปแบบที่ น้องไม่ได้เรียกร้องและน้องคาดไม่ถึงแต่มันมีความหมายทำให้จิตใจของน้องซัทจัง ฟูมากๆผมรู้สึก happy มากๆแล้วผมก็มั่นใจว่าน้อง happy กับเหตุการณ์นี้มากจริงๆแล้วก็อยากจะบอกน้องว่า ทำดีเข้าไปเถอะสิ่งที่หนูทำ มันมีคนดีๆที่ อยากจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่หนู ได้เช่นกัน มันเป็นการตอกย้ำเลยว่า ทำดีได้ดี นะจ๊ะพี่จะเป็นหัวใจให้หนูอยู่เสมอแน่นอน นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ